ครับสวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ
As crazy forty-four, thirty quarter thirty-four, and quarter thirty-four. Okay. ငါဖော်လို့ချတာ Woo! As crazy thirty-four, oh my so. စောဖို့လို့ချတာစောဖို့ချတာ Woo! As crazy four, စောဖို့လို့ချတာ Woo! Crazy. စောဖို့ချတာစောဖို့ချတာ
ก่อนอื่นจะว่าไปนะครับว่า พม่า นะครับที่เข้ามาในไทยเราเนี่ยแรกๆนะครับ ก็ จะได้รับคำชื่นชมจากคนไทย นะครับว่าเป็น ประเภทที่สู้งาน นะครับ มีสัมมาคารวะนะครับ แต่ ระยะหลังนะครับเริ่มจะเห็นอะไรที่มันถี่ๆขึ้น ในด้านไม่ดีนะครับ โอเคครับว่าคนดีก็มีเยอะครับ แต่ในภาพรวมเนี่ยตอนนี้นะครับแรงงานพม่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น เอ่อเป็นกลุ่มที่สร้างปัญหาให้กับประเทศไทย บ่อยนะครับ และอย่างในคนนี้นะครับ ที่ตอนที่เขาตอนที่เขาถ่ายใช่ไหมครับตอนคลิปเนี่ย ลักษณะนะครับท่าทางนะครับ ท่าทาง กิริยาต่างๆคำพูดน้ำทรงน้ำเสียงเนี่ย ผมเห็นปุ๊บ นะครับ ผมก็ไม่ไม่มีความประทับใจ มันเป็นลักษณะของกุ้ยนะครับกุ้ยข้างถนน นะครับ เป็นพวกเดนคนเป็นพวกขยะสังคม นะครับ พวกที่ พวกที่ทำตัวแบบนี้ นะ เขาถ่ายนะครับ รู้ว่าอยู่ในเขตนั้น มันมีคน คนพม่าเยอะนะครับ แต่ในเมื่อมันอยู่ในประเทศไทย ใช่ไหมครับ มันต้องมีการให้เกียรติเจ้าของบ้านก่อน มันไม่ใช่ว่าการที่คุณคิดว่า คุณมีพวกเยอะ คุณจะเก่งทำตัวกลางไม่ได้ นะครับ มันก็สมควรแล้วนะครับที่ ถูกจับนะครับ สมควรแล้ว นะครับ พวกขยะสังคมพวกนี้ นะครับ มันมีใช่ไหมฮะว่าก็หลายๆนะครับ แล้วไอ้คนนี้นะฮะว่าที่ตอนที่ไป จะชอบเข้ากลุ่มเข้าอะไรนะฮะก็จะทำตัวแบบ เหมือนเป็นตัวโจกนะครับ นะครับพวกนะครับคนพวกนี้นะครับ ตม.ไทยต่างๆเนี่ย หรือ รัฐบาลไทยนะครับ ต้องให้การเพ่งเล็งไปที่แรงงานพม่า นะครับ ต้องให้ตม.เนี่ยลงไปบ่อยๆนะครับ ถ้าอย่างตำรวจนะครับ ก็อย่างอย่างที่รู้ๆกันนะครับ ตำรวจส่วนใหญ่ก็ นะครับเวลาไปส่วนใหญ่ นะครับไปทำอะไรก็พี่น้องก็รู้อยู่นะครับ พอตำรวจไปทำอะไรปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการ เปิดทาง นะครับ เหมือนว่าพวกนี้ นะครับไปจ่ายค่าคุ้มครองอะไรประมาณนี้ พวกแรงงานต่างด้าวมันก็จะคิดแบบนี้ นะครับ มันก็ยิ่งจะ ยโสโอหังนะครับ สำคัญมากครับ มันส่วนหนึ่งที่ ทำให้ พวกแรงงานต่างด้าวนี่มันเหิมเกริม ก็นี่นะครับส่วนหนึ่ง นะครับ ผมก็ไม่อยากพูดมากนะนี่มันเป็นขยะสังคมนะครับ พวกแรงงานพม่าทำตัวกลางใหญ่โต นะครับ ไอ้คนนี้ไม่ได้กลัว มัน มันไม่ได้เกรงเลยนะฮะ มันไม่มีความเกรงกลัวเลย นะครับ ผมเห็น นะครับ ถ้าอยู่ใกล้เผลอๆจะอดชกไม่ได้นะครับ มันเป็นการที่หยามหมิ่นคนไทยนะครับ คำพูดคำอะไรออกมาเนี่ยนะครับ มันเป็นการที่ ไม่ให้เกียรติไม่เกียรติไทยเลย นะครับ ทำตัว เหมือนกับคนที่ไม่รู้จักตัวตน ว่าตัวเองอยู่ในฐานะอะไร เข้ามาอยู่ในประเทศเขา ควรจะทำตัวแบบไหน นะครับ ไม่รู้อะไรเลย นะครับ คนเนี่ยคนประเภทนี้ไม่ได้เกียรติประเทศไทย รัฐบาลนะครับควรจะสั่งลงมานะครับ ให้ส่วนส่วนที่เกี่ยวข้อง นะครับให้มีการเข้มงวดมากขึ้น แรงงานคนไหนที่มันมีพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ย ควรจะ ส่งออก กลับประเทศไป นะครับเพราะว่าคนพวกนี้ ยิ่งอยู่นานยิ่งยิ่งจะสร้างปัญหาให้กับคนไทย นะครับ โอเคครับพี่น้องก็ขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ